จากในคลิปที่แล้วนะที่ผมใช้ Fibo เข้ามาช่วยหาจุดเข้าเทรดก็มีเพื่อนๆ inbox มาบอกว่าตีแนวไม่ค่อยทันกราฟเลยมองหาจุดกึ่งกลางค่อนข้างยากคลิปนี้ผมก็เลยจัดทำให้ใหม่โดยจุดเทรดจะดูง่ายแล้วก็มีโอกาสได้ปลายไส้มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่กับผม แอด M นะฮะก่อนอื่นเลยผมอยากให้ได้ดูผลลัพธ์คร่าวๆกันก่อนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เทรดไปทั้งหมด เก้า ออเดอร์ชนะมาได้ เจ็ด ออเดอร์บวกกำไร สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญหรือว่าราวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทไทยกับวิธีการเทรดปลายไส้ด้วยแท่งคอนเฟิร์มซึ่งรูปแบบการคัดกราฟหากราฟเทรดนะครับก็ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับอย่างแรกนะมองหารูปแบบเทรนให้เจอก่อนโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยอย่างที่สองรูปแบบแท่งเทียนพยายามหาลักษณะ pattern ที่มีแท่งใหญ่แข็งแรงกระชากทำลายแนว ห้า แท่งต่ำสุดก่อนหน้าหรือว่า break of structure แล้วมีแท่งย่อพักตัวโดยก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเทรดปลายไส้ด้วยแท่งคอนเฟิร์มผมลืมบอกไปว่าแพลตฟอร์มที่ผมใช้วันนี้นับก็จะเป็นของ Olymp Trade นะครับก็สามารถดูได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็สามารถสร้างบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเองโอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะมีบัญชีเทรดแล้วนะเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกนะครับก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป Olymp Trade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยโดยสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่ยังไม่รู้ว่า Olymp Trade ทำกำไรได้อย่างไรเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆแบบนี้ก็คือ Olymp Trade เป็นแพลตฟอร์มที่เทรดได้หลากหลายอย่างแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเน้นไปที่รูปแบบ เอฟ ที ที นะครับหรือว่า Fix Time หรือว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักนะครับก็จะเป็นการเทรดสั้นเป็นหลักนั่นเองนะก็คือเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้ากราฟนะครับจะมีราคาสูงขึ้นหรือว่าราคาต่ำลงมากว่าในราคาปัจจุบันยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับตอนนี้นะผมจะคาดการณ์ว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้ากราฟจะวิ่งขึ้นสูงกว่าในราคาปัจจุบันก็แค่กดซื้อขึ้นแล้วก็รอระยะเวลาวิ่งให้ครบหนึ่งนาทีอย่างอันนี้ผมกดซื้อขึ้นตรงจุดนี้แล้วราคากำลังวิ่งขึ้นไปจบบริเวณจุดนี้แบบนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ถูกต้องนะครับก็จะได้กำไรมานั่นเองแต่ถ้าราคาวิ่งลงมาต่ำกว่าจุดที่ผมซื้อนี้นะครับผมก็จะมีผลขาดทุนนั่นเองซึ่งก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองทางเลยนะครับไม่ว่าจะกดซื้อขึ้นหรือว่ากดซื้อลงนั่นเองนะฮะโดยสำหรับการทำกำไรนะครับสังเกตเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับตอนนี้กราฟนะครับให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดเงินลงทุน สิบ เหรียญนะครับก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ แปด เหรียญถ้าเราคาดการณ์ถูกต้องนะครับเราก็จะได้กำไร แปด เหรียญบวกกับเงินลงทุนเรา สิบ เหรียญนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราคาดการณ์ผิดนะครับก็จะเสียเงินลงทุนหรือว่าขาดทุนไป สิบ เหรียญนั่นเองซึ่งผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็จะให้ผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวันและเวลาแต่ละช่วงของกราฟตัวนั้นๆนั่นเองนะฮะทีนี้นะผมก็จะมาตั้งค่าให้ได้ดูก่อนคร่าวๆว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะเมื่อเพื่อนๆเปิดมาเจอหน้าต่างนี้นะครับก็จะเป็นแผนภูมิโซนครับหรือว่ากราฟเส้นนั่นเองนะครับทีนี้นะครับให้ดูในส่วนของตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนจากแผนภูมิโซนนะครับเป็นแท่งเทียนญี่ปุ่นนะซึ่งเราก็จะใช้แท่งเทียนญี่ปุ่นในการเทรดกันนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท่ง ห้า วินาทีนะครับซึ่งเราก็จะเปลี่ยนเป็นแท่ง หนึ่ง นาทีนะครับเราก็จะใช้ time frame หนึ่ง นาทีในการเทรดกันนั่นเองนะฮะแล้วทีนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆมาส่วนของตรงนี้นะการวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับก็กดเข้าไปนะซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของอ่า indicator เข้ามาช่วยในการหาจังหวะนะครับหรือว่าหาจุดเข้าซื้อกันนั่นเองนะครับก็ให้มาเพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับให้เลือกตรงนี้ indicator นะตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอส เอ็ม เอ นะครับซึ่ง เอส เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้นะจาก ยี่สิบ นะครับเป็น ห้า นะฮะแล้วก็สีนะครับผมก็จะใช้เป็นสีเหลืองนะครับความเข้มนะก็เป็นระดับสองนะครับอ่าทีนี้นะครับก็เรียบร้อยนะในส่วนของตัวแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่สองนะครับอ่าก็จะเป็นในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับก็กดคลิกเข้าไปนะครับจากค่า ยี่สิบ ตรงนี้นะให้เปลี่ยนเป็นอ่าค่า หก นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะผมจะใช้เป็นสีม่วงนะครับความเข้มระดับสองแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็น อี เอ็ม เอ เหมือนกันนะครับค่าตรงนี้นะก็เป็น ยี่สิบ นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงสีนะผมใช้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ความเข้มนะผมก็จะใช้ระดับสามเลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยทั้งสามเส้นนี้ในการซื้อขายทำกำไรได้อย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของจังหวะในการเทรดจริงกันเลยสำหรับในจังหวะนี้นะครับหลังจากที่เปิดกราฟมานะฮะผมก็ดูในส่วนของ setup ของกราฟก่อนว่าเข้ากับแนวทางทิศการเทรดของเราหรือไม่นะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะผมก็จะหาในส่วนของเทรนก่อนนะครับโดยรูปแบบเทรนในจังหวะนี้นะครับผมก็ดูไม่ไกลมากนะฮะก็ดูย้อนหลังประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะฮะว่ากราฟวิ่งมายังไงก่อนนะครับซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะเมื่อเราใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยเข้ามาช่วยดูนะครับก็คือในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยนะณปัจจุบันเนี่ยกราฟก็มีการเปลี่ยนรูปแบบเทรนเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ดูง่ายๆเลยนะครับสามเส้นของเราตอนนี้เนี่ยก็อยู่ด้านบนของกราฟช่วงนี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่ผมดูรูปแบบของเทรนแล้วนะผมก็มาดูในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนต่อนะครับซึ่งสำหรับรูปแบบแท่งเทียนของเรานะครับผมก็จะใช้ประกอบหลักๆเลยนะก็มีในส่วนของแท่งแข็งแรงนะจังหวะนี้นะครับก็มีนะในส่วนของแท่งแข็งแรงตรงนี้นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังก่อนหน้านี้นะครับว่า แท่งแข็งแรงแท่งนี้เนี่ยสามารถทะลุแนวก่อนหน้านี้ลงมาได้หรือไม่นะฮะจังหวะนี้นะครับก็สามารถทะลุลงมาได้นะฮะเป็นแท่งแข็งแรงนะครับหรือว่า impulse ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะไม่มีไส้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับเนื้อเทียนเต็มๆแบบนี้เลยนะฮะทีนี้เนี่ยในส่วนของไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับก็อยู่ในส่วนของแท่งพักตัวแท่งนี้นะครับผมก็จะดูในส่วนของรูปแบบพฤติกรรมของแท่งเทียนนะฮะอย่างในจังหวะนี้เนี่ยก็คล้ายๆรูปแบบของ hedging หรือว่า hammer นะฮะหรือว่าในภาษาวงการนะครับก็จะเรียกว่าแท่งค้อนหรือว่าแท่งคนห้อยหัวนะครับก็ดูง่ายๆก็คือจะมีในส่วนของไส้เทียนด้านบนนะฮะยาวลงมาถึงด้านล่างนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของแท่งเทียนนะครับแล้วก็มีเนื้อเทียนด้านล่างแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของพฤติกรรมราคาแท่งเทียนนี้ในการวางจุดเข้าออเดอร์ของเรานั่นเองนะครับก็ทำยังไงนะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะผมก็จะวาง pending order ไปก่อนนะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะตรงที่ปลายไส้ของแท่งนี้เลยนะครับซึ่งเมื่อวางออเดอร์เสร็จแล้วนะครับก็รอให้ราคาขึ้นมาแตะในออเดอร์ของเราแบบนี้นะฮะเมื่อราคาขึ้นมาแตะแล้วนะครับก็จะทำการเปิดออเดอร์ให้เราลักษณะนี้เลยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าแท่งเทียนนะก็มีการทะลุขึ้นไปอีกนะผมก็ทำการย้ำลงมาอีกหนึ่งออเดอร์นะครับลักษณะนี้เลยนะฮะเพราะว่าผมก็ได้ backtest มาแล้วนะครับส่วนมากนะฮะถ้าราคามีในส่วนขององค์ประกอบแท่งเทียนแข็งแรงแล้วก็เกิดแท่ง hammer หรือว่าคนห้อยหัวลักษณะนี้ลงมานะฮะกราฟนะครับมักจะลงมาอีกสัก หนึ่งถึงสอง แท่งนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นไปต่อนะครับหรือว่าอาจจะลงยาวๆเลยนะจากที่ผม backtest มานะครับก็จะได้ในส่วนของราคาที่ค่อนข้างดีนะฮะ โอเค เมื่อกี้เราก็ดูในส่วนของออเดอร์ในการเทรดซื้อลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออเดอร์ในการเทรดซื้อขึ้นกันบ้างนะฮะ ก็รูปแบบคล้ายๆกันเลยนะ เพียงแค่สลับด้านกันแค่นั้นเองนะครับ ก็สลับในจังหวะนี้เนี่ย เปิดกราฟมาเนี่ยเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นว่าผมก็ทำการตีในส่วนของแนวรับเอาไว้ก่อนเลยนะฮะเพราะว่าแท่งนี้นะครับค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการในส่วนของ pending order นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเลข pending order นี้เนี่ยมาจากในส่วนของแนวรับเส้นนี้นะครับ ก็คือ สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า นะฮะ ผมก็ทำการกรอกลงไปนั่นเองนะซึ่งหลังจากที่กรอกลงไปแล้วนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็ทำการกด pending order ไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเห็น setup รูปแบบกราฟเนี่ยเข้ากับแนวทางของเราแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ กราฟมันค่อนข้างเร็วเนาะ บางทีเราก็กดไม่ทันนะครับ ก็พยายามมองหาในส่วนของจุดเข้าของเราให้เจอก่อนนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับในจังหวะนี้เนี่ยผมก็วาง pending order ไว้รอเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้กราฟวิ่งนะ กราฟจะวิ่งขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยลงมาแตะในส่วนของจุดนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งรูปแบบการคัดกราฟในจังหวะนี้เนี่ยก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ เพียงแค่มองกลับกันนะครับ ก็คือเมื่อกี้เราดูในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ด้านบนของกราฟถูกไหมครับ แต่ในส่วนของการ มองเทรนขาขึ้นเนี่ยเราก็จะมองในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ด้านล่างของกราฟรูปแบบนี้นะครับก็คือสามเส้นของเราเนี่ยก็ไต่อยู่ด้านล่างของกราฟนะฮะหลังจากนั้นเมื่อเราหาเทรนได้แล้วนะเรามาดูในส่วนของ setup ของแท่งเทียนนะฮะก็คืออ่าต้องมีแท่งแข็งแรงนะครับก็คือในส่วนของแท่งเขียวแท่งนี้นะฮะก็สามารถทะลุหรือว่าไปทำลายในส่วนของ higher high สูงสุดก่อนหน้าได้ลักษณะนี้เลยนะฮะผมก็ใช้ในส่วนของแท่งนี้ในการอ้างอิงนั่นเองหลังจากนั้นก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็เกิดในส่วนของแท่งนี้เลยนะก็คือในส่วนของแท่งค้อนนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นแท่งพฤติกรรมราคาแท่งเทียนที่ปฏิเสธที่จะลงต่อนะครับก็เกิดเป็นแท่ง hammer ผมก็ใช้ในส่วนของปลายไส้เป็นในส่วนของจุด pending order นะครับหรือว่าจุดเข้าเทรดของผมนั่นเองนะครับก็วางในส่วนของ pending order ก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมกลัวว่ากราฟอาจจะมาไม่ถึงนะผมก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อนหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็กระชากลงมาถึงในส่วนของจุด pending order จุดแรกของเรานะที่เรามองไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือปลายไส้ของแท่ง hammer แท่งนี้นะฮะซึ่งหลังจากที่กราฟลงมารับราคาของเราแล้วนะก็เพื่อนๆสังเกตดู มีการกระชากขึ้นไปเลยนะครับหรือว่ากลับตัวขึ้นไปเลยนะฮะนั่นก็แปลว่าในส่วนของแนวนี้นะครับหรือว่าปลายไส้ของแท่ง hammer หรือว่าแท่งพักตัวของเราเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลนะครับหรือว่ามีแรงต้านราคานะครับที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนั่นเองนะฮะก็ทำให้ได้จุดปลายไส้ทั้งสองออเดอร์ลักษณะนี้เลยนะครับโดยแนวทางเทรดในรูปแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเทรดในส่วนของระยะเวลาหนึ่งนาทีหรือว่าสองนาทีก็ได้นะครับแล้วแต่ในสถานการณ์ของกราฟหรือว่าหน้างานนั้นๆนะฮะอย่างในจังหวะนี้เนี่ยออเดอร์ที่ผมกดเทรดมือนะผมก็ตั้งเผื่อไว้เป็นสองนาทีนะครับแล้วก็ในส่วนของ pending order นะผมก็ตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีนะฮะแล้วก็ผมขอเสริมนิดนึงนะในส่วนของแท่งพักตัวนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องไปจำชื่ออะไรเยอะก็ได้นะครับเพียงแค่ดูรูปแบบก็ได้นะไม่ต้องไปจำ hammer คืออะไร hedging คืออะไรค้อนคืออะไรหรือว่าคนห้อยหัวคืออะไรนะมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะผมก็มี trick ในการดูง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับก็ดูลักษณะของไส้นะฮะถ้าเกิดว่ามีแท่งแข็งแรงลักษณะนี้แล้วก็เป็นไส้กระชากขึ้นมาแล้วก็มีเนื้อเทียนด้านบนแบบนี้นะครับก็ใช้ได้เลยนะถึงแม้ว่าตรงนี้จะปิดเป็นสีแดงนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าได้เกิดไส้ยาวด้านล่างแบบนี้นะฮะหรือว่าถ้าจะให้ดีนะครับก็เหมือนกับในตัวอย่างในการเทรดนี้เลยนะก็เป็นแท่งพักตัวที่ผมมองว่าสมบูรณ์แบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็สามารถดูเป็นแนวทางไว้ก่อนก็ได้นะครับ อ่าเรามาดูส่วนของออเดอร์ที่แพ้กันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าไม่ได้แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่เป็นจุดเทรดที่ให้เพื่อนๆอ่าได้ไปลองดูนะฮะว่าเหมาะกับสไตล์เพื่อนๆหรือไม่นะฮะจังหวะนี้เนี่ยก็ทุกอย่าง set up เข้ากับเงื่อนไขการเทรดของเราทั้งหมดเลยนะครับทั้งรูปแบบเทรนนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆอ่าโฟกัสไปในส่วนของอ่ารูปแบบแท่งเทียนนิดนึงนะฮะผมก็จะลงรายละเอียดให้นะว่าอ่าทำไม ลักษณะแบบนี้เราไม่ควรจะเทรดนะครับก็ดูในส่วนของแท่งแข็งแรงกันก่อนเลยนะแท่งแข็งแรงนะครับสามารถกระชากในส่วนของไฮสูงสุดเดิมขึ้นไปได้ก็จริงนะแต่เพื่อนๆสังเกตดูนะแท่งแข็งแรงที่สมบูรณ์แบบนะครับก็จะทิ้งไส้น้อยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีไส้จะดีมากๆนะครับแต่ในจังหวะนี้เนี่ยมีไส้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็มีเนื้อเทียนตรงกลางนะถ้าดูด้วยสายตานะครับก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะฮะถ้าแท่งแข็งแรงที่ดีนะครับผมแนะนำว่าต้องมีในส่วนของเนื้อเทียนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับซึ่งอันนี้นะเป็นรูปแบบแท่งเทียนที่ผมใช้ว่าเป็นเกรดปานกลางนะสามารถเทรดได้ไหมก็สามารถเทรดได้นะครับแต่ก็จะเสี่ยงนิดนึงนะครับแต่จุดที่ผมเข้าเทรดในออเดอร์นี้เลยนะเพราะว่าอ่าเห็นแท่งพักตัวแท่งนี้ไหมนะครับก็มีไส้อ่ากระชากขึ้นไปแล้วก็มีในส่วนของเนื้อเทียนค่อนข้างสวยเลยนะอ่าเอาตามจริงๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันไม่มีเทคนิคไหนหรือว่าแนวทางที่จะแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เข้าประมาณอ่าด้านล่างปลายไส้ด้วยซ้ำนะแต่ด้วยในส่วนของแท่งเทียนของเราในจังหวะนี้เนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับกราฟก็เลยแกว่งนะหรือว่ากราฟก็สามารถทะลุลงมาได้หรือสามารถชนะในส่วนของแนวเดิมแนวแท่งแข็งแรงของเราได้นะครับก็กระชากลงมายาวๆลักษณะนี้เป็นแท่งแดงแบบนี้เลยนะก็ทำให้แพ้ไปนั่นเองนะครับก็เป็นเคสศึกษานะครับถ้าเกิดว่าเราเจอรูปแบบลักษณะนี้เนี่ยถ้ามีไส้ในส่วนของแท่งแข็งแรงเยอะๆนะครับก็ควรจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้หรือไม่นะครับก็ลองดูกันก่อนนะฮะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆพอที่จะเห็นภาพแล้วก็ได้ไอเดียการหาจุดเทรดจุดเข้าเทรดกันพอสมควรนะฮะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆชนะทุกออเดอร์มันต้องมีออเดอร์ที่แพ้บ้างนะครับเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงข้อนี้ให้ได้ก่อนเทรดทุกครั้งนะฮะซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่สนใจเริ่มต้นเทรดก็สามารถดูรายละเอียดเปิดบัญชีกับ Olymp Trade ได้ฟรีๆที่ใต้คลิปวิดีโอนี้โดยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีเทรดกับ Olymp Trade นะครับก็จะมีในส่วนของบัญชี demo ให้ได้ทดลองเทรดก็คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แบบฟรีๆก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเองก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ